ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือกับการแสดงชุดสืบสานงานศิลป์ถิ่น
อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานพิพิธภัณฑ์ วัฒนธรรมของชาวไทยอง หื้อคงอยู่ กู้บ้านกู้เมือง กู้ Ban Nong Ngueak ตลอดไป กราบสวัสดีและขอขอบ
ชุมชนสืบสานวัฒนธรรมไทยองนะครับของพื้นที่ชุมชนบ้านหนองเงือกตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนพอสังเกตดังนี้นะครับก่อนอื่นขอเล่าให้ฟังว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับทำไมมาจังหวัดลำพูนนะครับ เพราะว่าเราแบ่งเขตพื้นที่การดูแลนะครับ ลำปางก็ดูแลลำพูนด้วยนะครับ เราได้ตั้งเป้าจุดเป้าหมายที่สอง
มนตรีตำบลแม่แรง อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ไปแล้วมั้ง เมื่อกี้ยังเห็นอยู่นะท่านนายกนะ เอ่อหริภุญชัยมาวัดพระธาตุ หริภุญชัยด้วยนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยม ในชุมชนนะครับ ที่มีการทำ โคมแสนดวงนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งสำคัญที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีแห่งคำหนึ่งครับ โอกาสนี้ท่านประธานได้ปักหมุดจุดเช็คอินครับเออเป็นสัญญาณนะครับ สื่อในการเปิดกาดชุมชนสืบสานวัฒนธรรม ขออนุญาตในการบันทึกภาพชุดแรกก่อนนะครับ ครับชุด